สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งคนแบบไหน มาจัดการศัตรูคู่อริของคุณนะคะส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะ เรามาตรวจสอบลัคนาราศีของศัตรูคู่อริของคุณ แล้วก็คนที่จะมาจัดการศัตรูคู่อริของคุณนะอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้หรือว่าเป็นใครก็ได้นะคะ ถ้าเจอก็เกิดวันเสาร์ธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ ซักซิเทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟนะคะ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ พระเซสราศีมีนชาวธาตุน้ำ มูนราศีมีนราศีกรกฎ ลิบาราศีตุลธาตุลมนะ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน แคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม โทรัสราศีพฤษภธาตุดินนะเอิร์ธธาตุดินพฤษภมังกร ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาแล้วก็ศัตรูคู่อริของคุณนะมี 42 19 8 14 25 2 7 9 นะคะ แล้วก็ 50 26 เนาะ ก็จะเป็นพลังงานของบุคคล 3 คนนะคะ เป็นพลังงานของตัวคุณ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หรือว่าบุคคลที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาส่งมาจัดการกับศัตรูคู่อริของคุณ ในกรณีที่คุณไม่สามารถที่จะจัดการหรือว่าปราบปรามเขาได้เนาะ มีตัวทีนะคะ K D dog V N H Y J A นะคะ Q C แล้วก็ U นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เราใช้ไพ่พรหมยานนะคะ จับได้พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ องค์ที่จะมาสนับสนุนมาช่วยเหลือมาส่งเสริมดวงชะตาของคุณนะคะ ให้จัดการกับศัตรูคู่อริของคุณนะคะ อุปสรรคใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนาะ ก็ได้ไพ่พรหมยานนะ เทพศุกร์ พระวิษณุกรมนะ แล้วก็พระอาทิตย์นะ เรามาดูที่พระอาทิตย์ก่อน ใครที่จับได้ไพ่พระอาทิตย์เนี่ยนะ ก็เป็นเทพผู้ให้แสงสว่าง กำเนิดสิ่งมีชีวิตแล้วก็สรรพสัตว์บนโลกมนุษย์นะ แล้วก็ยังมีอำนาจวาสนา มีลาภยศ ชื่อเสียง มีความสุขนะคะ มีความเมตตานะ มีการที่มอบในเรื่องของ ลาภยศสรรเสริญอำนาจบารมีวาสนาสูงส่งนะเป็นที่เคารพศรัทธาหน้าเกรงขามของผู้อื่นด้วย นะคะเป็นไพ่แห่งโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จ ในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งดีๆเริ่มต้นมีชีวิตใหม่เริ่มต้นประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานธุรกิจต่างๆนะจะมีความรุ่งโรจน์ในเรื่องของการงานความรักเกียรติยศชื่อเสียง ชัยชนะและก็ความร่ำรวยเงินทองค่อนข้างสูงมากจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความเอ็นดูอุปการะแล้วก็คอยช่วยเหลือสนับสนุน ทุกๆเรื่องนะคะก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือเนาะได้ไพ่พระอาทิตย์นะคะแล้วก็ไพ่พระศุกร์ ไพ่พรหมยานนะคะก็เป็นพลังงานของเทพแห่งโภคทรัพย์ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรักนะรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามสมบูรณ์พูนสุขนะด้วยความร่าเริงความสดใสสะดวกสบายนะมีสิ่งดีๆเข้ามานะมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินและการงานและนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักเจอเนื้อคู่ นะคะคู่บุญคู่บารมีนะคะสนับสนุนเกื้อกูลกัน ต่อมานะไพ่พระวิษณุ เป็นไพ่แห่งเทพเจ้าแห่งงานช่างหรือว่างานก่อสร้างนะคะผู้ยิ่งใหญ่ ก็จะเป็นนายช่างนะกลุ่มงาน ที่เกี่ยวกับ ในเรื่องของการเนรมิตการสร้างสรรค์ผลงานสถาปัตย์ต่างๆนะหรือว่าศิลปะต่างๆนะเป็นผู้ที่รอบรู้ด้านงานช่างต่างๆช่างฝีมือ ช่างประดิษฐ์นะคะเป็นงานศิลปะนะในทุกแขนงที่ใช้อาชีพกลไกเครื่องยนต์นะคะก็จะเป็นผู้ที่เหมือนมีในเรื่องของศาสตร์ของ ความลึกซึ้งในสติปัญญาแตกฉานความอัจฉริยะความคิดสร้างสรรค์การหยั่งรู้เหตุการณ์อนาคตมีญาณสัมผัสจิตสัมผัสนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จักรวาลและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังส่งคนแบบไหนมาจัดการศัตรูคู่อริของคุณนะคะ พลังงานของคุณไม่ต้องเปิดก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะเปิดในเรื่องของ เหตุการณ์นะศัตรูของคุณละกัน นะขอดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะกำลังส่งคนแบบไหน นะ มาจัดการศัตรูคู่อริของคุณลักษณะของเขาคนนี้มาดูหน่อยสินะคะว่าเขาเป็นคนอย่างไร พลังงานของคนนี้นะคะ สองดาบ เป็นพลังงานของคนที่แบบ เรียกว่า มีพลังงานของคนที่มีความอดทน นะมีความขยันมีความฉลาด นะคะอาจจะอายุไม่มากอาจจะเหมือนกับว่า ยังเป็นวัยรุ่นยังเป็นเด็กอยู่หรือว่ายังเป็นวัยทำงานวัยเรียนอยู่อะไรเงี้ยก็ได้ นะวัยที่แบบอาจจะยังไม่ได้แต่งงานก็ได้นะคะรู้สึกว่าพลังงานของคนคนนี้ เขาเป็นคนรักเด็กนะหรือว่าเป็นคนที่มีความรักความเมตตาต่อผู้อื่นนะคะมีจิตใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่น แต่ถ้าหากรับรู้ว่านะคะตัวเขาเนี่ย ไปเจอพลังงานของคนที่ คดโกงเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น นะคะ เขาก็จะมีวิธีจัดการของเขา เขาสามารถที่จะอ่านใจคนออกนะรู้นิสัยใจคอของคนที่คิดไม่ดีกับเขาได้นะพลังงานคนคนนี้แล้วก็รู้สึกว่า คือเป็นคนที่เหมือนรักสงบเป็นคนที่ชอบทำบุญนะชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือ นะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับชอบให้เพื่อที่จะ เป็นการทดสอบนะบุคคลที่เขามอบสิ่งของ อะไรบางอย่างให้แล้วนะเป็นคนดีหรือเปล่าอารมณ์เนี้ยมันเหมือนกับว่า เขามีบททดสอบในการทดสอบบุคคลนะคะก่อนที่จะคบหาสมาคมด้วยฉะนั้นเขาก็น่าที่จะรู้ว่าศัตรูของคุณเป็นคนยังไงนิสัยยังไงเขาน่าที่จะอ่านนิสัยของศัตรูคู่อริของคุณออกนะเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่า สองเหรียญเนี่ยน่าที่จะ มีประสบการณ์ในเรื่องของการเรียนรู้นิสัยใจคอของคนนะคะเพราะว่าอาจจะเคยผิดพลาดผิดหวัง นะเคยคบหาสมาคม กับเพื่อนหรือว่าสังคมหรือว่าแม้กระทั่งคนรักเนี่ยคือแบบเขารู้ เหมือนกับอ่านนิสัยอ่านใจคนออกได้หรือว่าเหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรก็ได้นะทำให้ตัวคนคนนี้มันเหมือนกับว่า คือเขารู้ว่าใครเป็นคนแบบไหนนะ นิสัยยังไงควรคบหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าคุณแบบเหมือนมีการตัดสินใจไม่มั่นใจว่าคนที่คุณกำลังจะคบหาดูใจ หรือว่าคบหาเป็นเพื่อนเป็นคนสนิท นะคะก็ให้ปรึกษาคนนี้ได้เลยนะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีพลังงานของความเป็นแม่ นะคะมีพลังงานของความเป็น ผู้ให้นะชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะคะแต่ว่าถ้าหากเหมือนกับว่าให้แล้ว บุคคลที่ได้รับโอกาสดีๆนั้นนะเกิดหักหลังแทงข้างหลังเนี่ยนะคนคนนี้ก็จะมีบทเรียนอย่างสะสมให้กับคนที่ นะทรยศหักหลังนะคะพลังงานของนี้พลังงานของคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณรู้จักเป็นคนที่ คุณเคยขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือนะอาจจะเป็นพ่อมดแม่มดหมอดูนะคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณหรือว่าคนที่คุณเชื่อใจไว้ใจได้นะคะ เรามาดูซิว่า คุณและนะศัตรูคู่อริของคุณแล้วก็คนที่จะเข้ามาจัดการศัตรูคู่อริของคุณเนี่ย จะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอย่างไรกันนะคะเรื่องราวของคุณทั้ง3คน คนที่จะเข้ามาจัดการศัตรูคู่อริของคุณจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอย่างไรกันนะมีโอกาส ที่จะเจอกันที่ทำงาน หรือว่าบริษัทที่ทำงานนะคะเป็นเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้สนิทกันสักเท่าไหร่ นะเป็นการที่แบบเหมือน รู้จักกันเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้นนะคะ แล้วก็ เหมือนกับคุณอาจจะไป สนิทสนมนะกับเขาหรือว่าอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากเขาหรือว่าไปให้ความช่วยเหลือเขาในรูปแบบของการแนะนำ นะงานต่างๆด้วยก็ได้ไปสอนงานก็ได้นะเพราะว่าคนคนนี้นะอาจจะเป็นเหมือนกับถ้าแบบว่าไม่ใช่คนที่ทำงานที่คุณรู้จักก็จะเป็นคนใหม่ที่เพิ่งมาสมัครงานใหม่ๆนะคะคุณจะได้เจอเขาแน่ๆหรือว่าจะเป็นคนที่เหมือนให้คำแนะนำคุณก็ได้นะคะเป็นพลังงานเหมือนตัวคุณเหมือน ไม่ค่อยที่จะสนิทสนมกับเขาสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ไว้ใจก็ได้เพราะว่าการที่คุณไปเจอเพื่อนหรือว่าสังคมร่วมงานเพื่อนร่วมงานที่เหมือนกับ นิสัยไม่ดีนะเป็นศัตรูคู่อริของคุณหรือว่าเหมือนกับว่าไม่กล้าคบหาสมาคมกับใครสนิทชิดเชื้อกับใครเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณระแวดระวังตัวมากพอสมควรแต่คนคนนี้นะคะคนที่จะเข้ามา ปราบปรามนะจัดการศัตรูคู่อริของคุณนะเขาจะจัดการศัตรูคู่อริของคุณยังไงก่อน พลังงานของคนนี้นะคะ The Star เขาสวยเขาหล่อเขามีชื่อเสียงเขาดูดี นะคะจะเป็นที่รู้จัก จะเป็นที่นะคะอิจฉาจะเป็นที่ที่แบบเหมือนบุคคลทั่วไปนะคะรู้จักเขามากๆตัวคุณอาจจะไม่ค่อยที่จะสนิทสนมกับเขาเท่าไหร่ นะแต่คนอื่นๆจะรู้จักเขานะคะเรียกว่าเหมือนอยากจะทำความรู้จักกับเขานะคะเขาก็น่าที่จะมีชื่อเสียง นะคะแล้วก็มีคนนับหน้าถือตามากๆนะคะก็เรียกว่า ถ้าบอกว่าคนคนนี้ที่จะมาจัดการศัตรูคู่อริของคุณ นะจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ นะเป็นหมอดูก็ได้เป็นผู้ที่สามารถที่จะใช้ วิชาการนะคะความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของเขา จัดการกำราบนะศัตรูคู่อริของคุณนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่า เมื่อคุณมีการไปปรึกษาหรือว่าไปสนิทสนมกับคนคนนี้นะคะเหมือนกับว่า คนคนนี้น่าที่จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่แบบไม่ต่างจากคุณเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าเขานี่น่าที่จะเหมือนกับได้รับความยกย่อง ได้รับการ สนับสนุนนะจากหัวหน้างานแล้วทำให้ศัตรูคู่อริของคุณเกิดความไม่ชอบ นะเกิดความคอมเมนต์ เกิดความรู้สึกอิจฉา เพราะว่าศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยจะไปอิจฉาคนที่แบบดีกว่าเขาเด่นกว่าเขาเก่งกว่าเขาในเรื่องของการทำงานในเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จนะคะคนคนนี้น่าที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะในแวดวง นะในงานที่เขาทำนะน่าที่จะเหมือนกับว่านอกจากจะเป็นเนี่ย The Empress The Magician อ่ะคือเป็นผู้หญิงเก่ง หรือว่าเป็นคนที่สามารถที่จะ รู้นิสัยใจคอคนอื่นได้นะอาจจะเป็นหมอดูมองเป็นหมอดู นะมองเป็นคนที่เหมือนกับ แม้เขาจะไม่ได้ทำอาชีพหมอดูเขาก็อาจจะสามารถที่จะอ่านนิสัยใจคอคนอื่นได้หรือว่ารู้ ว่าคนนี้มีนิสัยยังไงด้วยการสังเกตนะด้วยการจับผิดหรือว่าเขาอาจจะเจอ บุคคลคนนี้ทำพฤติกรรมไม่ดีใส่เขาตั้งแต่แรกแล้วนะคะโดยการที่แบบว่าเหมือนศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยจะไม่ชอบคนที่แบบมาใหม่จะไม่ชอบคนที่เด่นกว่าจะไม่ชอบคนที่ดูดีกว่านะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จกว่านะคะแล้วก็คนคนนี้น่าที่จะเป็นเหมือนกับเป็นคนมองโลกในแง่ดี นะเป็นคนที่ มอบความรักให้กับคนอื่นนะเป็นคนที่เหมือนใส่ใจคนอื่นนะเรียกว่าเหมือนกับเป็นคนที่มีความยุติธรรมมีความตรงไปตรงมามีความซื่อสัตย์นะมีความ รักครอบครัวนะคะแล้วก็รักในสิ่งที่ตัวเขาทำด้วยรักเพื่อนรักพ้องนะคะเป็นคนที่คอยหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือเพื่อนๆนะเป็นอย่างดีด้วย แล้วก็นะเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ นะในการทำงานแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดของบุคคลนะคะอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดก็ได้นะเป็นคนนิ่งๆนะเป็นคนที่เหมือนกับ วางตัวนะคะเหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไม่สนิทสนมกับใครเป็นพิเศษนะคะการที่เขานั่งนิ่งๆเนี่ยน่าที่จะเหมือนกับเป็นการที่ เฝ้าติดตามนะคะเฝ้าดูพฤติกรรมของบุคคลรอบข้างเรียนรู้นิสัยใจคอจดจำพฤติกรรมของบุคคลรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าเขาก็อาจจะเหมือนกับไม่กล้าคบใครเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าไม่กล้าพูดคุยกับใครสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะเขาก็อาจจะผ่านนะการใช้ชีวิตกับบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างมาเยอะนะเจอบทเรียนในเรื่องของการคบหาสมาคมนะกับบุคคลอื่นมาก็แยะนะทำให้ตัวของคนคนนี้ที่จะมาจัดการศัตรูคู่อริของคุณนะเขาก็ต้องศึกษานิสัยใจคอของศัตรูของคุณให้เป็นอย่างดีนะว่าจริงๆแล้วศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยเป็นคนนิสัยยังไงนะควรจัดการยังไงหรือว่าเขาอาจจะเหมือนกับว่าเพิ่งเป็นคนนิสัยไม่ดีก็ได้ นะแรกๆเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้เงี้ยก็ไม่รู้นะคะมาดูซิว่าคนคนนี้คนที่จะมาจัดการศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยเขาเห็นสิ่งใดในศัตรูคู่อริของคุณนะคะเขาเห็นว่าศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยเป็นคนที่ประจบประแจงเก่งนะคะเรียกว่าสตรอเบอรี่เก่งนะคะเป็นคนที่เหมือนสนุกสนานนะคุยเล่น หยอกล้อกับคนอื่นนะคะทำให้คนอื่นเหมือนกับ เชื่อใจไว้ใจเหมือนมีสังคมเพื่อนเยอะ มีคนรู้จักเยอะนะคะแล้วก็เหมือนคนคนนี้น่าที่จะ สามารถที่จะ พลิกสถานการณ์นะคะถ้าแบบว่า ไปมีปัญหากับคนคนนี้นะคนคนนี้สามารถที่จะพูดให้คนอื่นเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเขาได้ นะเป็นประมาณที่แบบถ้าไปเล่นงานเขาในรูปแบบของการที่ พูดอะไรบางอย่างให้กับคนคนนี้นะ ทำไม่ได้น่าที่จะจัดการโดยตรงไม่ได้นะเพราะว่าคนคนนี้มีสังคม นะมีเพื่อนเยอะนะมีคนที่แบบเหมือนเขา พูดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทุกคนเชื่อฟังเขาหมดนะเพราะว่าเขาอาจจะแต่งเรื่องเก่งนะอาจจะมีสังคมเยอะแยะมากมายมีคนรู้จักเขาเยอะก็เลยเหมือนกับว่าถ้าจะไปโต้ตอบกับเขาซึ่งหน้าตรงๆโดยที่แบบเหมือนจะจัดการกับเขาจะต่อว่าเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดีเงี้ยไม่ได้มันต้องมีหลักฐาน นะการที่จะไปต่อว่าต่อขานใครนะคะไปใส่ร้ายป้ายสีใครต้องมีหลักฐานว่าคนคนนี้เป็นคนไม่ดีจริงหรือเปล่านะ คนที่จะมาจัดการศัตรูคู่อริของคุณนะ The Temperance เขาจะใช้ไม้อ่อนนะคะ เขาจะใช้การศึกษาคบหานะคะเรียนรู้นิสัยใจคอที่แท้จริงของศัตรูคู่อริของคุณแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูล นะว่าอยากรู้ว่าศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยจริงๆแล้วนะเป็นคนยังไง นะจริงๆแล้วเป็นคนไม่ดีตรงไหนนะเป็นคนขาดแคลนตรงไหนนะคะมันเหมือนกับว่าต้องหาจุดอ่อน ของคนคนนี้ให้เจอว่าจริงๆแล้วคนคนนี้ ไม่ชอบ หรือว่าชอบสิ่งใดอารมณ์เนี้ยเหมือนกับว่าเขาต้องการศัตรูคู่อริของคุณน่าที่จะต้องการที่จะมีเพื่อนเยอะๆมีสังคมเยอะๆมีคนที่แบบห้อมล้อมเขาเยอะๆนะคะประมาณนี้คือเหมือนกับว่าต้องตีสนิทกับเขาต้องทำความรู้จักกับเขา มากๆอย่าโดดเด่นกว่าเขานะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าการที่เขา อยากที่จะเป็นคนที่โดดเด่นนะคะก็เหมือนกับตัวเขาเนี่ย ขาดความมั่นใจ นะขาดการสนับสนุนขาดการช่วยเหลือนะก็เลยเหมือนว่าพอไปอยู่ในสังคมที่ทำงานของคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ต้องการเรียกร้องความสนใจนะจากบุคคลอื่นนะคะก็คนที่จะมาจัดการศัตรูคู่อริของคุณเหมือนเห็นในความขาดแคลนของศัตรูคู่อริของคุณนะเห็นในความที่แบบอยากเด่นอยากดังนะอยากประสบความสำเร็จอยากมีชื่อเสียงเนี่ยนะคะคือเหมือนว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเนี่ยเป็นคนที่เหมือนเจ็บปวด เสียใจหรือว่าผิดพลาดผิดหวัง ในการที่เหมือนไม่เคยชนะสิ่งใดเลย หรือว่าทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลยอะเป็นประมาณที่แบบว่า คือไม่เคยโชคดีเลยนะคะ แม้กระทั่งในเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภนะคะ ซื้อหวยอะไรก็ไม่เคยถูกนะทำงานทำธุรกิจการงานก็ยังเป็น ลูกน้องหรือว่าไม่เคยที่จะได้รับการเชิดชูได้รับคำชมจากหัวหน้าเลยนะก็เลยคนคนนี้เหมือนเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้รับการยกย่อง ไม่ได้รับการสนับสนุน ไม่เคยได้รับคำชมจากหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเจ็บปวดแล้วก็ขาดแคลนที่สุดเขาก็คิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้ว แต่เขากลับไม่ได้โอกาสดีๆ ไม่ได้รับคำชื่นชมจากคนอื่นนะคะ ในสิ่งที่คนที่จะจัดการศัตรูคู่อริของคุณเขามองเห็นเนาะว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบเหมือนไม่มีโอกาสดีๆ ไม่เคยได้รับโอกาสดีๆเลยนะคะ เรามาดูซิว่าแล้วจะจัดการ กับศัตรูคู่อริของคุณยังไงนะ คนคนนี้จะจัดการยังไงเอ่ย เขาจะมีวิธีจัดการยังไง10 ดาบนะคะ มันเหมือนกับว่า คนคนนี้นะที่จะมาจัดการศัตรูคู่อริของคุณ นะเป็น The Emperor เลยนะ เป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นคนที่มีตำแหน่ง โอกาสข้างหน้าเขาอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่านะมีความสำเร็จกว่ามีอำนาจ บารมีวาสนาที่มากกว่าศัตรูคู่อริของคุณนะคะ แล้วสามารถที่จะสั่งหรือว่าบอก นะในความผิดพลาดของศัตรูคู่อริของคุณได้ นะคะคนคนนี้ คือเหมือนกับคือคำพูดของเขา หรือว่านะสิ่งที่เขาทำตำแหน่งหน้าที่ของเขานะจะเป็นคนที่สามารถที่ไปบอกไปสั่งนะศัตรูคู่อริของคุณให้หยุดนิสัยแบบนี้นะให้ล้มเลิกพฤติกรรมแบบนี้นะให้กลับตัวเป็นคนดีนะแล้วจะมีโชคลาภมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต คือ คนคนนี้นะจะเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเหมือนครูบาอาจารย์อะไปบอกไปสอนไปเตือน ให้ศัตรูคู่อริของคุณเหมือนกับเชื่อ แล้วก็ศรัทธานะในคำพูดของคนคนนี้ว่าต้องทำแบบนี้ถึงจะได้รับโอกาสดีๆ ถึงจะมีความสำเร็จ นะจะมีผู้ที่แบบแนะนำเขาสนับสนุนเขานะศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยนะและจะรู้ความจริงว่าการที่เขาจะประสบความสำเร็จได้นะมันต้องมีความขยันมีความอดทน นะแล้วก็ศึกษา หาความรู้นะคะ ประมาณเนี้ย คนคนนี้จะเป็นเหมือนครูบาอาจารย์นะไปสอนไปสั่งศัตรูคู่อริของคุณให้เขาเหมือนตื่นรู้กระจ่างรู้ได้ นะคะ ก็รู้สึกว่ามองเป็นในเรื่องของการที่แบบเหมือนเจอคนที่เก่งกว่า <laughs> เจอคนที่เก่งกว่า เจอคนที่เหนือกว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้านะคะ ก็เรียกว่าทำให้ศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยยอมศิโรราบกับคนคนนี้ได้เลยนะจะเป็นพลังงานของคนที่มีอำนาจวาสนา นะคะ เขาอาจจะเป็นหัวหน้างาน หรือว่ารองหัวหน้างานก็ได้ แต่คำพูดของเขาดูแบบดูศักดิ์สิทธิ์ ดูน่าเชื่อถือทำให้ศัตรูคู่อริของคุณเกรงกลัว แล้วก็เกรงใจนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ